สวัสดีครับ ทีนี้เราก็จะนำตำแหน่งดวงดาวจรในเดือนกรกฎาคมมาทำการดูดวงชะตาหุ้นต่างๆในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับ จากภาพที่ท่านเห็นนี้เป็นภาพตำแหน่งดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2555 นะครับ เริ่มต้นจากวันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 เวลา 16.30 น.ตรงกับเวลาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปิดทำการนะครับ จากภาพนี้ท่านจะเห็นว่าผมได้ทำตำแหน่งดวงดาวจร ดวงดาวจันทร์จรตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมตำแหน่งดาวพฤหัสบดีจรนะครับตำแหน่งดาวพฤหัสบดีจรคือตำแหน่งดาวแห่งโชคลาภ ควบคุมโครงสร้างทางด้านโชคนะครับ ซึ่งมีการโคจรเดินหน้ามีระยะทางมาถึงตรงนี้นะครับพอถึงเดือนตุลาคมต้นเดือนตุลาคมปีนี้เขาจะทำการโคจรถอยหลังกลับมาประมาณ 10 องศานะครับ ใช้เวลาประมาณ 4 เดือนนะครับ แล้วก็จะมีการโคจรเดินหน้าใหม่ ระยะทางประมาณ 40 องศา ใช้เวลาประมาณ 8 เดือนถึง 9 เดือนนะครับ ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภดวงนี้ จะมีการโคจรเดินหน้า 40 องศา ใช้ระยะเวลา 8-9 เดือนทุกปี พอโคจรเดินหน้าเสร็จก็จะทำการโคจรถอยหลัง นะครับทำการโคจรถอยหลังประมาณ 10 องศานะครับ 10 องศาใช้เวลา ประมาณ 4 เดือนนะครับ จะเป็นอย่างนี้รอบจานจักรราศีเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภดวงนี้ จะโคจรรอบจานจักรราศี อันนี้นี่ใช้เวลา ทั้งหมด 12 ปีนะครับ เท่ากับปีหนึ่งโคจร 1 ราศีนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์จรดวงนี้เป็นตำแหน่งดาวอาทิตย์จร ที่อยู่ในราศีกรกฎ 10 องศา 54 ลิบดา ณ วันจันทร์ ที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 นะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์จรตรงนี้จะมีการโคจร เดินหน้าตลอดกาลนะครับ เดินหน้าก็คือทวนเข็มนาฬิกามาตลอดกาลนะครับ ไม่มีการโคจรถอยหลังนะครับ จะโคจรเดินหน้าตลอดกาลวันละ โดยประมาณ 1 องศานะครับ โคจรรอบจานจักรราศีอันนี้ใช้เวลา 1 ปีเต็มนะครับ ดาวที่จรโคจรวันละ 1 องศา เขาถึงเรียกว่าดาวอาทิตย์จรประจำวันนะครับ ดาวอาทิตย์จรตรงนี้ก็คือดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดนะครับ ใครเกิดวันไหน เขาก็เรียกว่าดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิด ต่อเมื่อนำมาใช้ในการดูดวงจร เขาจะเรียกว่าชีวิตจรหรือ ดาวจรนะครับหรือดาววันจรนะครับ จากภาพนี้ผมจะเขียนตำแหน่ง ดวงหุ้นต่างๆที่เราสนใจดูกันนะครับ ตำแหน่ง ดวงดาวกำเนิดหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเรียงอักษรชื่อหุ้นจาก A ถึง Z เลยนะครับ เราจะมาลองดูดวงหุ้นกันนะครับ เราเปิดมาที่ หน้า 8 หุ้นท็อป เกิดวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2547 อยู่ในราศีสกอร์ปิโอหรือราศีพิจิกนะครับและคือราศีที่ 8 นะครับ ตำแหน่งดาวกำเนิดเขาที่เขียนไว้คือ 3 องศา 3 ลิบดานะครับก็คืออยู่ใน ราศีที่ 8 ราศีพิจิก 3 องศา 3 ลิบดานะครับ เขียนตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของเขาลงไปเลยนะครับ ราศีพิจิกนะครับราศีพิจิก สกอร์ปิโอนะครับ จุดตั้งต้นราศีพิจิกอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตั้งต้นราศีพิจิกอยู่ตรงนี้ตรงเส้นนี้นะครับนับทวนเข็มนาฬิกาไป3องศา3ลิบดาก็1 2 3นะครับ3ขีดนะครับ3องศา3ลิบดา ผมเขียนดาวเขียนชี้ลงมาเลยนะครับคือดาวอาทิตย์ ชีวิตกำเนิดนะครับ ของท็อปนะครับ ผมเขียนลงไปแล้วนะครับในขณะที่เขียนตำแหน่งดาว อาทิตย์ชีวิตกำเนิดที่ออกจากต้นราศีพิจิก ทวนเข็มนาฬิกามา3องศา3ลิบดานี้นะครับ ท่านจะต้อง ให้ตำแหน่งเมษ ตรงกันและล็อกน็อตล็อกจานให้แน่นนะครับ ตำแหน่งเมษนี้จะต้องตรงกันนะครับถ้าคาดเคลื่อนไปทางซ้ายหรือไปทางขวาท่านก็จะลงตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของท็อปผิดนะครับผิดองศาผิดลิบดาไปก็จะกลายเป็นดวงหุ้นตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้อง หมุนจานจากราศีมาโดยการชี้ ตำแหน่งเมษให้ตรงกันแล้วล็อกจานให้แน่นแล้วค่อยเขียนตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของหุ้นท็อปลงไปนะครับ เมื่อท่านได้เขียนตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของท็อปลงไปแล้วเราก็จะทำการดูดวงท็อปกันโดยการหมุนจานจากราศีให้ตำแหน่งดาว ตำแหน่งนี้นะครับที่มีสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์ตัวเลข180องศาอยู่ในเส้นแบ่งระหว่างเรือนชะตาที่3กับเรือนชะตาที่4นะครับ เป็นเส้นแบ่งระหว่างราศีธนูกับราศีมังกรนะครับนำมาชี้ดวงท็อปเลยนะครับผมจะหมุนตำแหน่งนี้มาชี้ดวงท็อปนะครับ เราคลายน็อตให้หลวมๆหน่อยนะครับ หมุนมาชี้ที่ดวงท็อปเลยนะครับ อันนี้ผมก็นำตำแหน่งจุดดูดวงมาชี้ที่ดวงท็อปแล้วนะครับ พอชี้เสร็จเราก็ล็อกจานให้แน่นนะครับล็อกจานให้แน่น เพื่อไม่ให้เคลื่อนนะครับ จากภาพนี้เราจะเห็นว่าเราได้หมุนจุดชี้ดูดวงมาชี้ที่ดวงท็อปแล้ว จะอยู่ในสภาพที่พร้อมจะอ่านดวงชะตาของท็อปได้เลยนะครับผมอ่านดวงชะตาของท็อปคร่าวๆโดยยังไม่คำนวณอย่างละเอียดให้ท่านนะครับเพราะว่าจะอยู่ในขั้นตอนงานสอนต่อไปนะครับ ดวงท็อปนะครับดาวที่ชีวิตกำเนิดของท็อป เราดูโครงสร้างก่อนนะครับดาวพฤหัสบดี เส้นชี้เข้ามากำลังโคจรอยู่ ในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพฤหัสบดีมีเส้นชี้เข้ามานะครับอยู่ตรงนี้นี่คือเรือนชะตาที่10นะครับเส้นชี้เข้ามานี่คือปลายเรือนชะตาที่10นะครับ ตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีกำลังมีอักษรดีนี้กำลังโคจรเดินหน้าแสดงว่ากำลังจะมีทิศทางโคจรเดินหน้าเข้ามาในเรือนชะตาที่11แสดงว่าอนาคตต่อไปหุ้นท็อป มีทิศทางที่ดีที่จะโคจร ดาวพฤหัสบดีดาวแห่ง โชคลาภทางด้านโครงสร้างมีทิศทางโคจรจากปลายเรือนชะตาที่10เดินหน้าเข้าสู่เรือนชะตาที่11นะครับเรือนแห่งโชคลาภอันสูงสุดเป็นเรือนเลขคี่เรือนสุดท้ายสูงสุดเลยนะครับ ในช่วงที่ผมสอนในเดือนกรกฎาคมตรงนั้นนี่หุ้นท็อปยังอยู่ประมาณ 50 หรือ 50 กว่าบาทหรือไป 50 กว่าบาทกลางๆหรือปลายๆไม่ทราบนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้เดือนกันยายนแล้วนะครับหุ้นท็อปได้ขึ้นมาในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรจากเรือนชะตาที่10เข้าสู่เรือนชะตาที่11ผมก็มีการโพสต์ใน Facebook ต่างๆว่าหุ้นท็อปจะดวงดีแล้วก็จะขึ้นมานะครับ